สมาธิ
อืม
ก็ก็ไม่ว่าอย่างนั้นนะมันผมว่าอย่างนี้เขานับถือหลวงตามากศรัทธาหลวงตามากเนี่ย แล้วทำไมเหมือนเขาไม่มาปฏิบัติไม่ภาวนาเยอะๆเหรอครับ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่มีนิสัย
อ๋อ
ไม่มีนิสัย ไม่มีนิสัยอย่าลืมนะคนนั่งสงบเสงี่ยมเนี่ย ไม่ใช่ไม่คิดนะคิดไม่ดีพอพูดมาหน่อยเห็นไหมออกเลยเห็นไหม เออทั้งที่นั่งหลับตาอยู่นะ
เออ
นะ จริงๆกิริยาเนี่ยพยายามแล้ว
อืม
แต่จิตใจนี่ขุ่นมัวอยู่เข้าใจไหม อ่าเราจะมองภาพลักษณ์ข้างนอกไม่ได้ ต้องมองกันภายในแล้วนะ จะบอกให้ นั่งหลับตายังไปคิดอาฆาตพยาบาทเขาอยู่เนี่ย ฮะ โกรธเขาที่เป็นฟืนเป็นไฟอยู่มันก็ไม่ได้มันไม่ได้มี
ความ
ประโยชน์เลยนะ
ความโกรธเผา
อ่านะเพราะฉะนั้น ศาสนาพุทธเราเป็นศาสนาแห่งการดับไฟนะ
เนี่ยผมก็สงสัยนะ
อ่ะ
คือพระเนี่ยบวชมาตั้งนานแล้วก็รู้นะว่าศีลสำรวมสังวรระวัง รู้ทุกอย่าง นะ แต่ทำไมบังคับตัวเองไม่ได้
แล้วคนทั่วไปไม่รู้หรือศีลห้า ไม่รู้หรือว่าว่าดีว่าชั่ว
รู้ดี อืม
เข้าใจไหม ว่าว่าอะไรเป็นอะไรทำไมต้องทำบาปกันอยู่
อืม
เข้าใจไหมเพราะรู้แบบนี้เขาเรียกรู้ไม่จริง
อืม
เขาเรียกว่า เป็นขั้นสัญญา อ่าถ้าไม่ได้ไปฝึกห้ามตัวนี้นะไม่เห็นตัวนี้ฝึกกรรมฐานหรือวิปัสสนาเนี่ย ไม่ได้ฝึกจริงๆไม่มีทางที่จะระงับ พวกนี้ได้เลย เข้าใจไหม ทุกวันนี้โลกมันเห็นไหมไม่ต้องว่าบวช กี่พรรษาหรอก ไม่ได้เกี่ยวกับบวชหรือไม่บวชเลยถ้าพูดถึงอ่าหลวงตาว่าสมมุตินี่เราอาจต่างกัน แต่ถ้าวิมุตติเนี่ยไม่ต่างกันเลยถ้าคนเห็นธรรมะจะไม่เห็นต่างกันเลย ถ้าเข้าถึงธรรมจริงๆเห็นไหม จะไม่เห็นใครเป็นศัตรูเลยเห็นแต่เรื่องกรรมทั้งนั้น ฮะโลกนี้เต็มไปด้วยผู้รู้และผู้หลง ไม่ได้มีใครผิดใครถูกเลยอย่างเห็นไหมคนหลงมันก็จะด่าคนอื่น เห็นไหม อ่า คือหลงตัวเองว่าตัวเองดีตัวเองถูก มันไม่ได้ฟังคำพูดคำเตือนสติไม่ได้เกิดประโยชน์กับเขาเลย เขาเปรียบเหมือนเหมือนเหมือนพระพุทธเจ้าเรียกว่าของที่คว่ำ เข้าใจไหมเทน้ำใส่ก็ไหลหนีหมด เขาไม่ได้เปิดไม่ได้หงายเลย ฮะเขาปิดเขากั้นไว้ตลอดในในนะอุปสรรคอ่าอ่าที่สำคัญคือกูรู้แล้วนี่แหละ เข้าใจไหม อ่า มันกั้นมากเลยนะ นะ เห็นไหมอ่าเพราะฉะนั้นหลวงตาอ่าก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของแกอยู่นะ มางวดนี้พระปีนเสาเนี่ย กูว่าแกจะได้หลายๆอย่างอยู่ แต่ออกไปจากกูไม่รู้จักมันจะสลัดทิ้งหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้อันนี้ไม่รู้นะ แต่พอเข้ามาบ่อน้ำพระอินทร์ก็เห็นว่าแกสำรวมรู้สึกอะไรขึ้นหลายๆอย่าง และอีกอย่างคนที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นี่จะเป็นมิตร
ครับ
เห็นไหม ใครมาก็เป็นมิตรหมดเห็นไหม อ่า ไม่ว่ามาดีมาร้ายเราก็เป็นมิตรกับท่าน
ครับ
นะจำไว้นะอ่า เพราะว่าแต่บางองค์บางรูปเนี่ย หลวงตาเห็นแล้วอารมณ์รุนแรง
อืม
นะ อ่าสุดขั้วเลยนะนะฮะ ฮะหลวงตาถึงบอกว่าโอ้มันเป็นขนาดนี้แหละเห็นไหมกิเลสมันแสดงความโง่ออก เพราะอารมณ์ไง จริงไหม อ่าถึงกัดท้าตีท้าต่อยอย่างเงี้ยเห็นไหม มันมันไม่มันมันไม่อยู่ในสมณสารูปลืมตัวไง
อืม
ลืมตัว
สงสัยจะเป็นนักมวยเก่า
โอ้โหกูนี่นักมวยเก่ากูอยู่ราชดำเนินลุมพินีมาไอ้คม แหม ฮะกูเนี่ยอยู่มาหมดแหละสนามม้าล้ำหลังน้ำไทยเมื่อก่อนราชดำเนินลุมพินีสนามมวยทุกแทบทุกสนามอ่ะ นะกูเนี่ยนะเพราะกูทำงานอยู่สนามมวย จริงไหม อ่า นี่ต่อยกับลูกน้องกูก็ได้ต่อยกับเนี่ยลูกศิษย์กูเนี่ยสามารถ
โอ้โห
ต่อยกับไอ้บาสก็ได้อย่างเงี้ยกูมีตัวสำรองเยอะ
เขาตายอย่างเงี้ยแล้วหมัน
นะ เขาทรายอย่างเงี้ยเนี่ยลูกศิษย์กูนะเห็นไหม ฮะจริงไหมล่ะ อ่าสดสอจิรดานี่ก็ลูกศิษย์กูเห็นไหม
เออ
อ่าหลายๆนักมวยทุกคนเนี่ยเห็นไหม อ่าอ่า อ่าที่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 ยังไม่มาเป็นลูกศิษย์กูก็ไม้ไทสันนี่แหละ จริงไหมล่ะเออ ทำไมล่ะก็เพราะหลวงตาอยู่สนามมวยมาก่อน ฮะฮะ แต่หลวงตาไม่ชอบต่อยตีนะ หลวงตาไม่ไม่เล่นมวยนะแต่หลวงตาไปทำงานอยู่สนามมวย
อืม
เห็นไหมอ่า
แต่เป็นเพราะว่าคนส่วนใหญ่ยังไม่รู้จักวิถีชีวิตการปฏิบัติของพระป่าหรือเปล่าครับส่วนใหญ่ที่ พระบ้านอะไรต่างๆคลุกคลีอยู่กับพระบ้าน
รู้รู้รู้แต่เขาไม่เคย ที่จะเข้ามาสนใจศึกษาลองดู
อ๋อ
ในวิถีพระปฏิบัติสายอรัญวาสีเนี่ย
ครับ
นะ สายหลวงปู่มั่นเนี่ยข้อวัดก็จะเนียบ เห็นไหม
อืม
เออนะ คำสั่งครูบาอาจารย์นั่นแหละคือประกาศสิทธิ์
ครับ
จำไว้พระป่านี่จะเคารพครูบาอาจารย์ อ่าเห็นไหมที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นี่พระสามสี่ร้อยเนี่ย นะแค่หลวงตาเดินผ่านเนี่ยมองเฉยๆเนี่ย นะเห็นไหมจะมีความเคารพมาก
ผมนั่งลงกราบเลยเนี่ย
เห็นไหม ใช่คำพูดคำของครูบาอาจารย์เนี่ยต้องทำตามหมด
ครับ
อ่าดูแล้วเหมือนคนโง่นะ
อืม
เห็นไหมจะไม่มีการฮือหือเถียงเถียงมาเลยไม่มี
ครับ
ไม่มีข้อแม้ไม่มีต่อรอง
อืม
อ่าประมาณนั้นเห็นไหม อ่าที่จะมาเถียงอย่างนี้ก็ไม่ได้แล้วเดี๋ยวโดนหลังแหวนเลยอย่างเงี้ย
ผม
<laughs>
เชื่อดูแล้วคือที่เข้ามาอยู่เนี่ยคือเชื่อฟังอย่างดีเลยนะครับ ลูกศิษย์หลวงตาเนี่ยต่างคนต่างไปภาวนาต่างคนต่างอยู่
เออ ใช่นะ
อืม
ต่างคนต่างใส่ใจหาทางพ้นทุกข์หาทางแก้ไขตัวเอง
อืม อืม
หลวงตาบอกว่า สมุทัยเนี่ยก็คือนี่แหละเอาทำข้างนอกเข้ามาทำร้ายเรา อ่าโดยเฉพาะรูปเสียงกลิ่นรสโอฏฐัพพะ นะเห็นไหม
อืม
ตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่างเงี้ยเห็นไหมเราก็ไปเถียงกันเรื่องธรรมะคืออะไรศีลคืออะไรอยู่อย่างเงี้ย โดยไม่รู้หลักการเลยว่าจิตคืออะไร เราทำไมไม่มาอบรมจิตอบรมกายเราล่ะ เห็นไหมมันแตกต่างกันมาก นะเรากลับไปอ่านตัวหนังสือไปแปลว่าคนนั้นเนี่ยเห็นไหมมันแปลผิด
อืม
ฮะ
จับผิดกัน
อ่า นี่เห็นไหมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยเรามาเถียงกันเรื่องอะไรก็ไม่รู้ตอนเนี้ย อ่า นะอ่าอ่าคนนี้ละผิดคนนี้ละผิดศีล
เออ
เห็นไหมไม่รู้จักศีลธรรมะคืออะไรเนี่ยเอาอยู่แล้ว
เออตอบไม่ได้ก็จะเอาเรื่อง
<laughs> นี่เห็นไหมมันตอบไม่ได้ศีลแปดคืออะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมันเรื่องอะไรล่ะทีเนี้ยจริงไหมนี่มาเถียงกันเหมือนเด็กๆอ่ะ
อืม
เหมือนเด็กๆว่าเห็นไหม เด็กๆเถียงกันมึงเห็นไหม
เออ
กูจะเล่านิทานให้ฟัง มีเพื่อนคนหนึ่งอายุมากแล้วนะ อ่าเจ็ดสิบกว่าแล้วกำลังเหลาตอกอยู่ด้วยกัน ทีนี้ไอ้หลานสองคนก็เลิกโรงเรียนมาเลิกเรียนมา อ่ะไอ้หลานคนหนึ่งก็ว่าตามึงอะสู้ตากูไม่ได้หรอกว่างั้น
เออ
เฮ้ยตากูนี่เก่งตามึงสู้กูไม่ได้ตากูไม่ได้หรอก
เออ
ฮะ ทั้งที่เพื่อนสองคนคนแก่สองคนกำลังเหลาตอกด้วยกันคุยกันสนุกนะพอตาพอหลานพูดอย่างนั้นแหละมองตากันฮะ อ๋อขนาดเด็กมาพูดอย่างงี้มึงก็มองกูล่ะ
นั่น
เห็นไหมเห็นไหม เอาไปเอามาเลยซัดกันเลย
โอ้
แค่เด็กมันเด็กภาษาเด็กอะ
อืม
ตามึงสู้ตากูไม่ได้หรอกเนี่ยโอ้ยไม่แน่ตากูนี่เก่งมากอย่างเงี้ยเห็นไหม
โอ้
เออคนแก่สองคนจ้องหน้ากันเลยทีเนี้ยโอ้เด็กพูดแค่นี้มึงจะเอาเหรอว่าไง เห็นไหม อืมทุกวันนี้มันเป็นอย่างนั้น ฮะเห็นไหม อ่า
ทุกวันนี้คนอยู่ด้วยความสงสัยแหละหลวงตา ก็เลยไม่รู้จะไปเชื่อใครก็
อืม
ก็เหมือนกับว่าคนที่เรียนสูงก็น่าจะมีปัญญา ที่จะมาไขข้อความสงสัย
หลวงตาเคยพูดนะ
ครับ
ความรู้ไม่ใช่ทำคนคนดีนะคนความรู้เนี่ย
อ่าใช่
คนจะคิดว่าความรู้เนี่ยการศึกษานี่ทำให้คนเป็นคนดีไม่ใช่นะ ศีลธรรมต่างหากที่ทำให้คนเป็นคนดี
ครับ
นะคนที่มีศีลมีธรรมมีน้ำใจไม่มีความเมตตานั่นแหละคือคนดี อ่ะคนดีไม่ได้หมายความว่าคนรวยหรือไม่รวยไม่ได้อยู่ที่ชาติกำเนิดรู้ไหม
อืม
อ่าฮะ เพราะฉะนั้นไม่ได้อยู่ที่การพูดไม่ได้อยู่ที่อะไรอยู่ที่ความประพฤติอยู่ที่ความเหมือนกูบอกว่าดีใจกับใจดีนี่ต่างกันนะ
อืม อืม
อ่ะดีใจเนี่ยมึงไปขโมยของเขาได้มันก็ดีใจนะ
อืม
แต่ใจดีเนี่ยสำคัญนะ คนดีเนี่ยสำคัญนะ เข้าใจไหมแต่คนกลับไม่อยากเป็นคนดีแต่อยากให้อยากให้คนอื่นดี มันเลยผิดธรรมะ เข้าใจไหม เอออยากให้คนอื่นดีมึงต้องเก่ง
อืม
นี่เห็นไหมมึงผิด มึงต้องเก่งกว่ากูไม่ใช่นะแต่ตอนนี้กำลังบังคับให้คนอื่นเก่งกว่าตัวเอง
อืม อืม
นะเห็นไหมมึงไม่รู้เลยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยชี้หน้ากันอยู่เนี่ย
อืม
ฮะที่จริงเนี่ยเราต้องชี้กลับเข้ามาที่ตัวเองแล้วนะ
ครับ
ฮะ อ่าลองนะ ลองชี้นิ้วกลับมาที่ตัวเองก่อนว่า อ่าเราเนี่ย อ่าดีตรงไหนไม่ดีตรงไหนมาแก้ไขตัวเองให้ให้ได้ซะก่อนฝึกตนดีแล้วค่อยฝึกคนอื่น เข้าใจไหมอ่า
คือการปฏิบัติอย่างนี้นะหลวงตาก็จะทำให้คนเลิกทะเลาะกัน
โอ้ยมัน
น้อยลงทะเลาะกันน้อยลง <laughs> ทะเลาะกันน้อยลงนะครับทะเลาะกันน้อยลง
<laughs> ใช่ใช่นะ อ่าเชื่อไหมว่าเขาทำสงครามกันตั้งแต่ก่อนพระพุทธเจ้าตรัสรู้
ครับ
ปัจจุบันนี้เขาก็ทำสงครามสงครามกันอยู่
อืม
อ่ะอันนี้แหละคือเรียกว่าโลกนะโลกของกิเลสโลกของตัณหา โลกของทิฏฐิมานะ นะมีแต่ธรรมโอสถเท่านั้นแหละ
อืม
นะที่จะรักษาโลกนี้ได้ แต่พวกนี้ไม่ได้ยอมลิ้มรสแห่งธรรมะ นะอ่านะ
อาจารย์ทำไมบางคนอยากจะลิ้มรส การพ้นทุกข์บางคนก็อยากจะอยู่อย่างนี้มันขึ้นอยู่กับอะไรครับหลวงตา
มันขึ้นอยู่กับนิสัยความพอใจที่เขาพอใจแค่นั้น
ของแต่ละคน
ของแต่ละคนฉันทะเนี่ยนะ
อืม
อ่าเหมือนคนขี้เหล้าก็พอใจในการกินเหล้า คนเล่นการพนันคนเที่ยวกลางคืนคนอะไรก็เขาพอใจ
อืม
เห็นไหมอ่าทั้งที่ประกาศธรรมะเปล่าๆมันก็ไปเสพยาอีมีปาร์ตี้ยาอีอยู่เห็นไหม
ครับ
เสพสมลึงลมกันเห็นไหมมันเขาพอใจในสิ่งพวกนั้นไม่ใช่เขาว่าเขาก็ว่าเขาถูกนะ
อืม อืม
เขาถึงทำ
ครับ
จริงไหมเออเราจะไปว่าเขาผิดก็ไม่ได้ เห็นไหม อ่านี่นี่ทุกวันนี้มันเป็นอย่างนั้นเพราะความไม่รู้ เราก็ไปว่าไปไล่ว่าคนอื่นผิดคนนั้นเนี่ยเรามองดูมันเป็นเรื่องที่ว่า มันเป็นมานานแล้ว
ครับ
นอกจากเขาจะหันมาแก้ตัวเองเหมือนหลวงตาบอกว่า อ่าถ้าเขาอยากแก้ไขตัวเองอยากเรียนรู้ด้วยเจตนาที่จะทำให้ตัวเองพ้นทุกข์เขาต้องเข้ามาปฏิบัติแล้วล่ะ เห็นไหม อ่าถ้าเขาอยากเรียนรู้ด้านจิตวิทยาหรือปรัชญา เขาก็ต้องไปอ่าเป็นปริยัติศึกษาเล่าเรียนแตกฉานในด้านอ่าอ่าอ่าพระไตรปิฎกหรืออภิธรรมต่างๆเห็นไหมวันนี้ อ่ามีพระมหาปริญญาเก้าประโยควันนี้
อืม
นะท่านก็อ่าพยายามอยากทำ อ่าหนังสืออภิธรรมอะไรว่าเมื่อตอนเย็นๆนี่เอง
ครับ
อ่าเห็นไหมอันนี้อ่าอ่าปริญญาธรรมเก้าประโยค
อืม
อ่าแต่ที่นี้ท่านหาเงินไม่ได้ ท่านอยากทำสื่ออ่าทำหนังสือสุด สุทธิมรรค นะ สุทธิมรรคอยากทำประมาณพันเล่ม
อืม
อ่าท่านก็หาปัจจัยได้ประมาณแสนกว่าบาทว่างั้น
อืม
อ่าและขาดอยู่เจ็ดหมื่น ท่านก็เลยมาขออยากพิมพ์หนังสือวิสุทธิมรรค
อืม
นะอ่านะ อ่าเพื่อจะแจกจ่ายให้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 พุทธให้ชาวพุทธเราได้ไปศึกษาหนังสือวิสุทธิมรรคที่แกคัดลอกออกมาเองแปลเอง
อืม
นะหลวงตาก็เลยว่า ขาดอยู่เจ็ดหมื่นบาทว่างั้น หลวงตาก็เลยว่าโอเคนะเดี๋ยวจะหาให้เนาะเออเนี่ยก็บอกไปนะ
อืม อืม
เนี่ยคนที่ฟังอยู่ใครอยากทำหนังสือวิสุทธิมรรค เนาะเออนะอืม
จะ
อ่า
บอกเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
อ่าวิสุทธิมรรคคืออภิธรรมไง
อ๋อ
หรือหนังสืออ่าเกี่ยวกับอะไรเนี่ยเนี่ยเล่มเบ้อเร่อเลยท่านเอามาให้ตอนเย็น นะคือท่านอยากทำว่างั้นอยากทำพันเล่มเพื่อจะแจกให้คน อ่าใครอยากเอาไปทำต่อก็ได้เอาไปพิมพ์ต่อแล้วแต่ท่านอยากทำถ้าใช้งบประมาณสองแสนบาทว่างั้น
อืม
พันเล่มเนี้ยเนาะเล่มละสองร้อยหรืออะไรแกว่าเนาะ อ่าหลวงตาก็เลยว่า อ่าเดี๋ยวจะหาให้ขาดอยู่เจ็ดหมื่น นะขาดอยู่เจ็ดหมื่นกว่าบาทว่างั้นเอองั้นก็ผู้ใดอยากอ่าร่วมทำหนังสือวิสุทธิมรรค
อืม
เนาะอ่าเนาะ
คือก็ไม่ใช่แนวหลวงตาแต่หลวงตาก็ไม่ห้าม
ไม่ใช่ ไม่ใช่อ่าหลวงตาเนี่ย แกเอาหนังสือมาให้เล่มเบ้อเร่อเลยมาให้ดูตัวอย่าง
ครับ
อ่าที่แกอยากไปพิมพ์
ครับ
นะพูดถึงหลวงตาก็ไม่ได้ห้าม
อืม
แต่ว่ามาหลวงตาก็ไม่ใช่แนวที่หลวงตาอยากทำหนังสือ
ใช่
แต่ว่าหลวงตาไม่ขัดข้องส่งสนับสนุน
อืม
อยู่เหมือนกันเอาเมื่อท่านมาขอด้วยน้ำใจ
อืม
นะ อ่าหลวงตาก็อ่าถ้ามีผู้ใดอยากร่วมก็ได้นะ อ่าอ่านะได้ได้ได้นะทำพิมพ์หนังสือพรุ่งนี้เช้าท่านก็จะกลับท่านมาพักอยู่นี่คืนหนึ่งนะ อ่าฮะวันนี้ท่านมาหาเนาะ หลวงตาว่าเออ ท่านก็อยู่อุบลนี่แหละนะ
อืม
อ่าท่านบอกว่าผมหา หา ไม่ไม่นานแล้วยังไม่ได้ยังไม่ได้ครบเพื่ออยากพิมพ์
อืม
ที่แกอุตส่าห์แปลออกมาเป็น เล่มเบ้อเร่อเลยเนาะหนังสือวิสุทธิมรรคเนาะ
อืม
อ่าเอาทั้งที่ไม่ใช่แนวหลวงตาหลวงตาก็อ่าอ่าอ่าท่านอุตส่าห์มานะอ่าอยู่นาจะหลวยว่างั้นอยู่อำเภอนาจะหลวยจังหวัดอุบลเรานี่แหละนะท่านมาหาเนาะ
อืม
อ่า วันนี้ก็ อ่ามีคนดูไหมเนี่ย
ประมาณสองพัน
อ๋อ
โอ้
อ่ะ อ่ะ
เก้าร้อย
อ่ะ
โอ้
เพราะว่า
เยอะ
อ่าอ่าถ้าถ้าถ้า ถ้าเราทำหนังสือพวกนี้เนาะ อ่าไปแจกเนาะก็จะอ่านในลึกซึ้งอยู่ในพวกชอบชอบอ่านหนังสืออภิธรรมหรืออ่าธรรมะพวกวิสุทธิมรรค
ก็ถือว่าเป็นธรรมทานเหมือนกันใช่ไหมครับ
อืม
ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งรูปรูปแบบหนึ่งนะอ่าหลวงตาที่จริงหลวงตาท่านเอามาให้เล่มเบลอเลยนะเนี่ยเนี่ยหลวงตาก็เลยว่า ครับครับอ่าท่านมาเดี๋ยวผมจะจัดการให้
อืม
แล้วท่านบอกว่าท่านอยากเร่งก็เลยพรุ่งนี้เช้าก็อยากถวายท่านเจ็ดหมื่นบาทเนาะ
อืม
อ่าผู้ใดอยากร่วมก็ได้เลยเนาะ
หลวงตาครับอ่านหนังสือพระไตรปิฎกเล่มหนึ่งกับการดูลมซื่อๆอย่างเนี้ยหลวงตาให้
มันคนละเรื่อง
คนละเรื่อง
คนละเรื่องเลย การปฏิบัติกับไปอ่านหนังสือการรู้พวกนี้คนละเรื่องที่จริงหลวงตาอ่านหนังสือมากนะ
ครับ
หลวงตานี่อ่านหนังสือมากหลวงตาอ่านหนังสืออิสลาม หนังสือฮินดูหนังสือคริสต์
อืม
โอ้
หลวงตานี่ศึกษามาทุกศาสนา
โอ้ศึกษามาหมดเลยโอ
อ่ะ
้
จนจะเข้าศาสนาคริสต์แล้วนะหลวงตาเนี่ย
เออ จะไปหาพระเจ้าแล้ว
จะไปหาพระเจ้าแล้ว <laughs> แต่แต่ดูแล้วเออขนาดกูยังไม่ได้เข้าคริสต์กูยังคิดมากขนาดนี้วะเนี่ย <laughs> เมื่อไหร่กูจะสิ้นสุดในการคิดสักทีวะอย่างเงี้ย อ่าแล้วก็หลวงตาซื้อพระไตรปิฎกมาเองเลยนะ
อืม
มาอ่านเองซื้อมาตอนนั้นรู้สึกจะหมื่นแปดเนาะสี่สิบห้าเล่มเนี่ยเนาะอ่าก็มาอ่าน
อ่านอ่านหมดเหรอครับ
อ่านอ่านหมด
โอ้
อ่านหมดแต่จำไม่ได้แล้วล่ะ
<laughs> มันเยอะ
นะ
ถ้าอ่านหมดแล้วทิ้งทิ้งยากไหมครับหลวงตา
อ่ามันก็ไม่ยากนะ
ทิ้งไม่ยาก
ไม่ยากหลวงตาทิ้งไม่ยากเพราะหลวงตาจับเอาแค่ประเด็น
ครับ
หลวงตาว่าการอ่านหนังสือนี่เป็นแรงบันดาลใจเฉยๆเพราะเราระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าว่าโอ้พระองค์เนี่ยเป็นลูกกษัตริย์นะ พระองค์เนี่ยถวายชีวิตฝึกมาจากอาจารย์ทั้งหกอะไรประมาณเนี้ย ฮะแล้วเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะเราเป็นใครอย่างเงี้ยนะเราก็ได้กำลังใจตัวนี้เหมือนหลวงตาชอบอ่านประวัตินี่แหละ
อืม
เออประวัติหลายๆคนประวัติศาสตร์เห็นไหม อ่ามันก็จะเป็นแรงบันดาลใจอะไรหลายๆอย่างเนาะวันนี้หลวงตาก็ได้ไปเทศที่อะไรนักโทษ
จำ
เรือนจำ
เออ
เรือนจำกลาง
อุบล
อ่าเรือนจำกลางจังหวัดอุบลเนาะอ่ามาฮะ หลวงตาเนี่ยอ่าถือว่าเป็นรุ่นปู่คืนสู่เหย้า
<laughs> พี่ใหญ่พี่ใหญ่
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
พี่ใหญ่
เออก็เลยไปไปให้กำลังใจรุ่นรุ่นวันนี้เขาจะ อ่าปล่อยพระราชทานอ่าอภัยโทษแก่นักโทษเนาะหลวงตาก็เลยเออไปให้กำลังใจนักโทษที่จะปล่อยวันนี้นะที่เรือนจำกลางอุบลราชธานีเนาะก็เห็นแล้วก็ถือว่าให้กำลังใจได้เห็นนักโทษแล้วเนาะหลวงตาก็เห็นเนี่ยเอาหลวงตาเป็นไอดอล นะนะถือว่าคืนสู่เหย้าก็แล้วกัน
ก็ยังหลวงตาก็ยังให้โอกาสชวนบวชด้วยซ้
ใช่ใช่อ่าหลวงตาว่าอ่าถ้าอยากมาศึกษา ธรรมะ
ำอืม
ศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งปัญญา
อืม
นะเป็นศาสนาแห่งการให้โอกาสคน
ครับฮะ
เออนะอ่าการแก้กรรมคือการเปลี่ยนพฤติกรรม
อืม
ฮะเราจะมามองว่าเราเราไม่ดีเราจะต้องมาแก้ไขตัวเองโดยนำเอาพระธรรมคำสอนนี่แหละมาเป็นหลัก
อืม อืม ครับ
ที่จะลงมือทำประพฤติปฏิบัติ
อืม
นี่คืออ่าวัดป่าบ่อน้ำอินที่หลวงตาแนะนำ
ครับ
นะอ่านะเพราะว่าการแก้กรรมก็คือเปลี่ยนพฤติกรรม
อืม
เปลี่ยนพฤติกรรมแก้ไขพฤติกรรมตัวเองเข้าใจไหม เอออันไหนไม่ดีเราก็แก้ซะอ่าทำให้มันดีก็เรียกว่าพัฒนากรรม
อืม
นั่นแหละเรียกว่าภาวนาเห็นไหมอ่าเพราะฉะนั้นอ่าบัว มันก็ไม่ได้เกิดจากของสะอาดนะมันเกิดจากต้ม
ครับ
อ่าความดีความงามความเป็นอริยะไม่อยู่ที่ชาติกำเนิด ไม่ได้อยู่ที่ว่าร่ำรวยอะไรเลย อยู่ที่ความประพฤติหรืออยู่ที่กรรมคนนั้น ที่จะให้โอกาสตัวเอง
ครับ
หลวงตาว่าอ่าพวกเราชอบไปขอโอกาสคนอื่นแต่ไม่เคยสร้างโอกาสไม่เคยให้โอกาสตัวเองเลย
อืม
เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธเนี่ยพระพุทธเจ้าสอน ให้ให้โอกาสตัวเองอภัยให้ตัวเองรักตัวเองไม่ใช่หลงตัวเองนะไม่ใช่เห็นแก่ตัวนะรักตัวเองเมตตาตัวเองพัฒนาตัวเองให้พ้นออกจากความไม่ดี
อืม
เห็นไหมนี่คือแก่นแท้ของศาสนาคือใจเราอบรมจิตอบรมใจอบรมกาย ให้เดินเข้าไปถึง ศีลถึงธรรมให้มันถึงจิตถึงใจนั่นแหละคือจุดมุ่งหมาย ศาสนาจะส่งคุณค่าต่อจิตใจดวงนั้น